มาดูการใช้สูตรคูณโดยใช้นิ้วมือนะครับ สูตรคูณโดยใช้นิ้วมือ ไม่เริ่มตั้งแต่เอานี้ น้องไอคิวจะเอาแม่2ถึงแม่อะไร
ห้า
2ถึงแม่5นะ 2 แม่2ก่อน
ไม่ห้าก่อน
พูดด้วย
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น
ต่อไปสูตรคูณแม่3มาเซต0 3 1
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36
โอเค
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40
ต่อไป
41เป็น44 42เป็น48
ต่อไปแม่สุดท้ายแม่5
5 1 5 5 2 15 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
โอ้เก่งมาก